โอเคนะครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชม เอ้ย ผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม ก็มาอยู่ในช่อง USS 7321C นะครับผม วันนี้นะครับก็ไม่ได้อยู่ในช่อง USS 7321C นะครับผม งงไหม เออ คือที่ผมเปิดให้มาให้ดู ไม่ใช่ช่อง USS 7321C ไม่ใช่ช่องผมนะ แต่ว่าที่อาจจะอธิบายยังไงวะเนี่ย โอเคนะครับผม ก็นี่นะครับเป็นช่องของเพื่อนผมนะครับผม ที่มีผู้ติดตาม 8 คนนะ มาติดตามด้วย เป็นคนเดียวกับช่องของ ช่องไหนวะ เป็นคนเดียวกัน เอ้ย ไม่ใช่ กดผิด โอ้ย แล้วผมติดตามใครบ้างวะเนี่ย เรื่องของพิพัฒน์พงษ์อะไรสักอย่างนึงนะครับเนี่ย ใครมาติดตามก็อย่าลืมไปติดตามช่องนั้นด้วยนะ แล้วก็เป็นช่องอีกช่องหนึ่ง ช่องอะไรวะ ช่องด็อกแท็กเปล่า ไม่รู้นะ จำไม่ได้ เอ้ย ช่องนี้นะครับ ทักคุง อะไรสักอย่างนะ ไหนล่ะบัดดิ มาช่องเดียวกับช่องนี้ด้วยนะ มาติดตามกันได้เดี๋ยว แล้วก็ช่องอีกช่องนึงอ่ะ ไอ้ไดโนเสาร์เขียวๆ อ๋อ นี่ไง นี่นะครับ เป็นช่องนี้นะครับผม ก็ 37 คน ตอนแรกเยอะกว่านี้ แต่ว่าไม่ได้ลงคลิป โทรศัพท์เขาพังนะครับผม นี่ ถ่ายคู่กับผมด้วยเนี่ย โอ้โห ช่วยด้วย ผมโดนจิ้น หยอกๆ ทำเล่นเฉยๆ โอเคนะครับ ก็ไปติดตามไอ้ช่องร้ายๆ ช่องนี้ด้วยนะครับผม ที่ไม่มีคนติดตามสักคนเลย หยอกหยอกหยอก มีอยู่นะครับผม ก็ไปติดตามด้วยนะครับผม ก็เป็นเพื่อนของผมเองนะครับผม ชื่อ ผมเรียกมันว่าจานอะ ไม่รู้ดิ ก็ผมเรียกมันว่าจาน ก็ทุกคนก็เรียกมันว่าจานเนี่ยนะ ก็ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย วันนี้ก็ลงสั้นๆ ไม่มีอะไรมากมายนะทุกคน วันนี้ว่าจะไปเล่นเกมนะ แต่ว่ากระตุก คือทำอะไรไม่ได้เลยกระตุกอะ คนดูกี่คนครับเนี่ย ต้องไปดูละ โอ้โห ไม่น่าละทำไมเกมถึงกระตุก มันหมุนขนาดนี้จ้ะ การดู 978 คนนะครับ เอ้ย 78 ครั้งนะครับผม นี่ การดู โอเคนะครับ พอละ บายบาย